วิธีจับคู่ให้นกการที่คุณจะหาคู่ให้เขานะฮะนกคุณมีความพร้อมไม่ว่าจะเป็น สาม ปีหรือ สี่ ปีต้องการที่ผสมพันธุ์ละทำยังไงถึงจะไม่ให้เกิดปัญหา เพราะว่าหลายๆ คนไม่รู้นะฮะนำนกมาปุ๊บเอาเข้าไปในกรงปั๊บเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะโดนตีตาย นกเจ้าถิ่นเดิมนะฮะไม่ว่าตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยเขาจะหวงกรงเขามากๆ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคุณเช็คเพศนกของคุณตัวนั้นก่อนให้ชัวร์การที่คุณจะเอานกเข้ามาผมแนะนำให้เขาเทียบกรงกันก่อนนะครับให้เขาอยู่ในกรงให้เขาเห็นการเทียบกรงกันก่อนสักนิดนึงโดยเฉพาะพวกนกที่ดุๆเลยไม่ว่าจะเป็นพวกโนรีอเมซอนกระตั้วถ้าจะดีที่สุดนะฮะหากรงใบใหม่ซะเอาตัวเก่ากับตัวใหม่ใส่ในกรงใบใหม่ไปนะครับอันนี้จะ work ที่สุดผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าการกินอาหารของนกใหม่เนี่ยฮะมันจะไม่ smooth แน่ๆแต่ถ้าคุณโชคดีมันก็จะกินถ้วยเดียวกันได้แต่ถ้าคุณมีปัญหานิดนึงแบบการเข้ากันได้ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่คุณก็อาจจะต้องวางอาหารแยกเป็นสองถ้วยเพราะว่าถ้าตัวหนึ่งลงไปกินอีกตัวหนึ่งจะลงไปกินถ้วยเดียวกันมันอาจจะเกิดการแย่งกันแล้วก็จิกกัดกันการสร้างความสัมพันธ์ให้กับนกหากิ่งไม้ใบไม้โยนเข้ากรงไปทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันตัวหนึ่งกัดแทะกิ่งไม้อยู่อีกตัวหนึ่งมันก็ลงมาทำให้นกอ่ะมันเข้าคู่กันง่ายมากที่สุดครับเป็นสองเทคนิคครับที่จะทำให้นกของคุณเข้าคู่ได้มิกออยวิตามินที่ดีที่สุดสำหรับนกปากขอ